เป็นไงนะ คันนี้จะเต็มแล้ว หมดแล้ว เหลือกองหน้านะเก็บเหลือกองหน้าอีกหนึ่งเข่ง มานัดหนึ่งนั่นเพื่อนเนี่ย สวยๆนะสาลี่อ่ะ ที่ใหญ่ๆเลยคันนี้ เนี่ยเพื่อนมัน คันนู้นก็ขึ้นมา ใกล้จะถึงแล้ว มีแซทีเพื่อนยังอยู่ท้ายแซทีหัวดีเพื่อนอ่ะ สองหน้านะ หัวดีหัวใหญ่เลยเพื่อนหน้าริมอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวขยับแล้วนะ เกตทางแล้วแบกหมดแล้วเดี๋ยวไปรับหน้าของแซทีเพื่อนนะ คนเจาะกระเจาะกันเรื่อยๆนะ หน้าริมยังเจาะไม่เสร็จเพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ยหัวดีนะเนี่ยหัวใหญ่ ข้างบนนี้ไม่ค่อยเน่านะ เน่าก็เป็นอยู่ช่วงล่าง ที่เน่า ข้างบนไม่ค่อยเน่า เพื่อนคันนี้ก็เป็น L40 นะ L4018 อยู่ท่อละลั่นเลยนะเพื่อนเนี่ย นะเพื่อนท่อ แต่คันนี้ไม่ดึงเพื่อนอ่ะ นี่ก็เก็บเรื่อยๆนะคันนี้คันนี้ก็ยันมา อันนี้หมูสองนะเพื่อนเขียนไว้อะ ที่สาลี่ ได้สักประมาณ 3-4 ตันมั้งเนี่ยเพื่อนตกหน้านะ เดี๋ยวไปดูคันนู้นกัน ดึงคันนู้นละ ดินเละเพื่อนมาสองคันเลยเพื่อ สุดเพื่อยังไงนะช่วยกัน ดันตูดคันนึงแล้วก็ ดึงคันเพื่อนกันพลาดนะ มาหน้าหนึ่งเพื่อนนะ สวยๆนะ ถ้าใครจำก็ได้ก็ รู้สึกเหมือนต้นปีเนาะต้นปีลุงน้อยเคยถ่ายทีนะทีมงาน มาโน่ต้นไทร หรือถ้าเขาเรียกกันอีก ชื่อก็แอนเพื่อนน้องแอน น้องแอนต้นไทรอ่ะ ละลั่นเลยนะ ของลูกเตะ ลงลิ้มเพื่อน ลมพังเลยเพื่อน
ไปอย่างเดียวอ่ะขนาดดอก
ลมพังไปเลยนะ เพื่อนถอยลงนะ เนี่ยหัวใหญ่ๆเลยนาเนี้ย มาช่วยนานี้เก็บเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวไปดูแซทีกันบ้างนะ แซทีก็จะย้ายอีกแล้ว เดี๋ยวดูคันนี้กันนะเราจะถอยอีกบ้างนะ เพื่อนเดี๋ยวดึงขยับเดินหน้านะ อันเนี้ย เดี๋ยวดึงเดินหน้า มายืนเงี้ยเพื่อนนะอีกสักทีไกลแบกคนแบกก็เริ่มไกลแล้วนะ เห็นเพื่อนคนเก็บ คันนี้มา4 คนเพื่อน คันหลัง3 คนเพื่อนนะแต่ที3 คน คันหน้าก็3 คน
ไฟไม่ดับอ่ะเดี๋ยวจะขาดเร่งข้าวขาดอีก
3 4 คนนะเพื่อน ทำที่ออกโซ่ทำที่เกาะโซ่ไว้ดีเหมือนกันเพื่อนเนี่ยออกไปไงนะ เพื่อนซุดมาเหมือนกันนะ น่ามีรถดึงหน้าอย่างสุด แต่มีรถดึงหน้าอย่างสุดเลยนะ เนี่ยรอยสุดมา รอทางนี้ก็ดีนะเพื่อนนะ กำลังสวยนะรอ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะ ขอบ15 7.50เพื่อนสวยอ่ะสวยได้จังเลยคันนู้นขอบ16นะ เนี่ยเยอะนะเพื่อน
ได้คันละเกือบ3 ตันเนี่ย3 ตัน ได้ แล้วว่าถอยเข้าไปได้นะเราขุดให้เลาะทางนะเดินแบกเอาให้เต็มไปเลย เฮ้ยหาอะไรอีกอะ
เพื่อนปิดตูดเลยนะ
เฮ้ยอะไรกันหล่น มีแค่หญ้าเนี่ย
ปิดตูด เป็นแผงนะเพื่อนแผงใหญ่เลย ใส่ช่วงบนแล้วก็ล็อกช่วงล่างนะเนี่ยเพื่อนเนี่ย อย่างดีเลยเพื่อน ล็อกสองข้าง แบบนี้ก็ดีนะเพื่อนเนี่ยง่ายดีเพื่อน จังเลย เพื่อนไปดูแซทีกันบ้างนะแซทีจะขยับแล้ว เป็นนะแซทีจะสูงนะ รถโน้น มันเยอะนะ เหลือไกลเพื่อนเนี่ยแต่ข้างหน้าก็เริ่มรับแล้วนะ ได้กับประมาณคันละ3 ตัน3 ตันก็กว่าคันโน้นได้เมื่อน่ะคันที่ไปจอดบนถนนนะ มานะหนึ่งนะเพื่อนได้แล้วคันนั้นนะ3 ตันกว่านะ คันนี้ก็น่าได้เพื่อนเนี่ย จะมีคันเมื่อกี้หมูอ่ะเพื่อน นี่นะ เพื่อนวางสะพานเลยนะ วางสะพานจะได้ขึ้นง่ายเนาะเนี่ยวางสะพานแล้ว อันนี้ล้อใหญ่นะเพื่อนเนี่ยล้อใหญ่ล้อสูง เลยกองเพื่อนท้ายนะ กองท้ายหมดแล้วก็ดึงขยับเดินหน้า โอ้บังฝุ่นอย่างดีเลยเพื่อนนี่ ยาวลากดิน สวยดีจังเลย เนี่ยเพื่อน หัวมันนะ ขึ้นมาบนรถกว้างนะรถยังกว้างเลยเนี่ย ขึ้นมายืนข้างบนแล้ว ปิดท้ายนะ น่าจะได้เพื่อนเนี่ยคันละ3 ตันเนี่ย
ยังเจ๊เข็ม ยัง
เห็นนะดึงนะ มีที่เกาะดีเพื่อนง่ายเกาะปุ๊บได้เลยนะ ขนาดรถดึงยังหนักนะเพื่อน นะ ไม่ได้ยินเสียงหอบไปนะโอ้ยังไกลเลยเพื่อน โอ้ยังไกลเลยนะ
หายมาเนี่ยแคว
งี้สุดเลยนะ งี้ยุบแล้วเริ่มยุบเพื่อนเนี่ย
ฮะ ยุบป่ะ เอาขึ้นก่อนไก่ดิมันจะไก่เอาเถอะเดี๋ยวให้เขาดันตูดช่วยเอาเลยขึ้นเลยไม่ต้องออก
เริ่มสุดนะเงี้ยเพื่อนเนี่ย สุดวาบเลย เหลือไม่กี่กองนะเพื่อน คันมานะลงมารับลงมาแบกช่วงหน้าขึ้น LC 018เพื่อน เล็กกระทัดรัดดีจัง คลองตัวเพื่อนเนี่ยขุดมันคลองตัวดี
ไปเขาก็นั่งเป็นคิวนะตรง
เอาหน้าขึ้นบนแล้วนะ จะถอยหลังนะ ถอยหลังยูเอา ไปแล้ว ไม่ดึงกันแล้วเพื่อน เดี๋ยวดึง จันมา ขึ้นมาต่อนะ
ไอ้กุ้ยบอกจะกลับบ้านบอกทงซะหน่อยเถอะรีบจัด กลับแล้วทุกรันครึ่งวันแล้วกลับบ้านเนี่ยแหละ เมื่อวาน จะดูกลับ6 โมงเช้า
อันนู้นไกลหมดนะเพื่อน เรียบ150เพื่อน ลุกเลยนะขึ้น เดี๋ยวดันท้ายช่วยนะ ดันท้ายช่วย สองคันนะเพื่อนดันท้ายช่วย เดี๋ยวดู ZT กันนะเพื่อน ZT ก็ใกล้จะหมดนะ ZT อ่ะ ไกลไหมนะเพื่อน ZT เนี่ยหัวมันสวยด้วยอ่ะ เต็มเลย สวยเลยนะนี่นะ ลุงน้อยไม่มีนะช่วงไฟกระพริบเนี่ยนะ ช่วงเนี้ย ลุงน้อยเป็นรุ่นธรรมดา นี่ก็เป็นรุ่นโปรนะไฟกระพริบ นะ นู่นนะออกกันนู่นแล้ว ออกกันไปเลยนะ เนี่ย รุ่นโปรเขาจะมีไฟ จะยกเลี้ยวได้ แต่ข้างในก็ ลุงน้อยว่าคงไม่แตกต่างเนาะหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะเขาติดเครื่อง ไม่นานต้องลองติดนานๆเนาะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงหอบนะเพื่อน ของลุงน้อย แม็กนัมเอาท่อแซทีมาใส่เพื่อนหอบพี่จังเลยหอบเพาะมากเลย ท่อดังเสียงเพาะ ท่อแซทีอะ หลังออกลงๆนะ ใส่ไหมนะ3-4 ตันเนี่ยเพื่อน ดึงด้วยเพื่อนดึงด้วยดันด้วยนะ เยอะเพื่อนนะ นี่คันดันนี่ก็จะเป็น L47 เพื่อน อันนี้47คันดึงนั่นจะเป็น คันดึงเป็น40เพื่อนน่ะอันนี้เป็น40นะ เพื่อนในแปลงนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาขุดต่อนะ แต่ไม่รู้วันไหนร้อยแห้งสักนิดก่อน ก็จะมีเน่ามั่งน้ำขังก็อยู่ช่วงท้ายเพื่อน สุดนั่นน่ะอันนี้เยอะด้วยเพื่อน นะจะดึงขึ้นเลยนะ แต่ดึงอย่างเดียวไม่เชื่อนะเพื่อนนะ ช่วยดันตูดด้วยอ่ะ นะ ลั่นมาเลย ดันตูดเหมือนยกกันเพื่อน เหมือนยกขึ้นมาด้วยนะ นี่นะ ถ้ามาขึ้นกันหมดนะเพื่อน3 คันวันนี้มา3 คันเพื่อน มีไฟด้วยเพื่อนเนี่ยไฟเบรกสวยมาก ครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ